เนาะตามาดูสิเออ สี่หาหนึ่งใครอยู่เดี๋ยวอันนี้สองหนึ่งอ่ะมา เอาจริงแล้วบัน
เดี๋ยวดิ
จริงได้บันนี่พ่อใหญ่แหลมเลย
สนับสนุนโดยเม็ดทานตะวันตาซาซา
ตาลือสีขี่จักรยานไม่มีอาน ไป สองได้น่ะน่ะ ไปทางนี้ไปก่อนยั่วก่อน
โอ้ใส่หมวกแดงมากเลยถูกป่ะ
กินไหน
บ่เปิดบดากว่าขนาด
เอาไปนี่ก่อน
ไป ไปจอบแง่ไปไง ไปจอบแง่มา
โอ้ยปีใหม่ปีเก่ากันยังย่างคือกันเนาะอาจารย์เนาะ
อืมว่าอาจารย์ร่วมโดนสามเหรอ
ฮะ
โดนสามแล้ว
มันบอกอยู่มันส่งทางจิตบอกว่าถ้าบ่ออยบ่มีคนเล่นน้ำมันนะ
บ่อ้อยไปเลย
เล่นยังเมื่อวานชนะตาเดียวย่างหนีเนาะ
เอาก็ได้เปรียบแล้วเนาะ
โอ้ยอย่าว่าได้เปรียบเนาะ
เอาไปไงยายเบิดเว้า
จำบ่ได้บ่ปีก่อนนี่เป็นจังซี่เจ้าย่างจังได
อืม
ตาไผเนี่ย
ตกมาปีนี้เป็นจังซี่
ไม่แหลม
ย่างแม่
แม่แม่
โอ้ย
เพิ่นย่านข่อยเข้าวินฟรีเด้
คือกักเนาะ
เย้ข่อยสิเข้าวินฟรีแล้วเนาะ
มีฟรีไหนบ่ฟรีดอก เว้ยอาบอกอืม
เอาเดิน อย่าเม็ดเพื่อน
ย่านะจังหน่อยแล้วสิย่างออกหั่นน่ะมึงอย่าไปบอกแล้วย่างเนาะ
กดดันแล้วเนาะ
เอากินฟรีรถ
เออถือสองพี่เนาะเขามีตัวอู้อยู่หาว่าได้
เออ
ไปข่อยสิไปทางนี้เบิ่งนี่เอาแม่สาม
ฟังเขาหาไปนี่
อืม
ไม่ไปโดนจริงๆนะ โดนจริงๆนะ
แต่กินสองอะเนาะ
สอง
ว่าสิกินสามคนได้ในใจ
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก
มากินสองเขากินสองมีสามมีสี่กินสอง
เขาสูบนี่เขาก็กินสองคือเก่านี่วะ
อ่า
เอาเดี๋ยวเขา
ยายคิดโดนยายคิดโดนบัดเนี่ย
เขาออกแล้วกินเขาก็หนี
ขึ้นหมด
บ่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 เท่ไอ้เอาไหม
บ่เที่ย
ว้าย
สองสองสำคัญ
มา ไป
กิน
กินฟรีฟรีบ่ได้ไปเขาวัด
ไปเขาฮอดบุญแล้วเนาะ เขาสิไปตัวใดเอา
มันเล่นยากนะพี่กินสองซะกันแล้ว
บ่บ่บ่เท่บ่เท่ ชนะแล้วไงหลายแล้วก็ย่างออกเนาะ
จะมาหาร้อยกินสองอีกแล้ว
วายแล้วจอบเอาอีกสอง
เขาฮอด
บ่ออกไปนี่แล้วเป็นหยัง
เขาฮอด
แล้วเขากินแล้วเนาะ
อืม
ย่านแต่เราบ่เขา
อย่าเด้ออย่าเด้อ
ออกบ่กล้าเขาเองว่ะ เอารถ เอารถ
เอาฮอต
เพิ่นอย่างแย่เจ้านึกสองเลยพ่อใหญ่
อืม
เออ
ลบแล้วลบซื่อๆนี่แหละ
หลบไปเลย อย่ามานี่นะบอกไว้ก่อนนะสามนะ อย่ามานี่ขอร้องกันมามานี่ บอกความนะคอยเรียนนะ
มีสองรถ เล่น
อ๋อที่ได้ของฮอตอ้าวแล้วเราได้เปรียบ
กิน
เอากำลังพอกินตรงนั้นล่ะ
มากที่สามหมู
อืม แล้วสิเขากินห้องตัวนี้
ซอยซอยซอย
นี่แหลมไปชนะแต่เดียวแล้วเนาะ
เอาฮะ
เข้าโอเคฮอต
ที่สามตัวนี้นะ
เอา
อย่างจะกินซื่อๆเนี่ย
ไป
มึงลบไปเขาฮอตเนาะ
บ่บ่ที่เสียคนนี้
ก็ที่อะ
ที่ล่ะเฮ้ยก็ไปจุกกันตายอยู่หัน
อืม
นั่นตาแปด เขาติดต่อมันเขาฮอตอยู่ แล้วอย่างมาที่สามชนะอยู่แล้ว แต่มึงมายายให้เขากินฟรีอ่ะ ชื่อว่าบัตรเนี่ย
พ่อใหญ่เอาเลยน่ะ คือบ่เล่นตามไม้ว่าค่อยว่า
ครับเลยครับกินหน่อย กิน กินหนึ่ง
ให้เขามาพี่บอก
เออ
เขาเขาฮอตเนี่ย
ครับกินรอดหมามึงหลายตัว กินว่ะ
เอ้า
แล้วกินตรงๆกันนะ
เขาสิไปใส่
ตาแปด
ยึดไว้ก่อนสัมปทานไปก่อน
นั่นเหรองานของฮอตรถงานของฮอตรถ
อืม
แล้วพวกหันดีแล้ว
อืม ไว้เขาเขาก็ บ่มีทางสู้ดอก
มันซ่าไว้
เจ้าอย่ามาหนี
โจมบอกพ่อใหญ่ ยังไม่โจมอยู่
งูสิเตรียมขา
ราคาได้สี่สอง
เอาเขาตอนนี้
ตายแล้วตัวนึงครับ
บ่ยอมว่ะ ใจคนว่ะ
เป็นหอด
บ่ยอมกับบ่ยอม
เป็นท้องเลยเหรอ
ต้องเลย
เอาเลยเอาเลย
อืม
ท้องเลย
ห้ามกินสองอ่ะ
อืมเว้าเอาไปไงแต่งเอา แต่งเอา
กินนี่
ถาม ถาม
ขำก็ได้ขำก็ได้
ที่หยังถามมาได้ ถามอ่ะ ถ้าจับกินกระดันส่งเนี่ย
ไปเหรอ ไป
มันเฮียถือของเนี่ยบอกเว้ย
ว้าย
กูขันบ่ท่านมึงมา
เป็นยังไง ชนะเลย
หัวใจไหลหัวเราะ
เสมอเสมอ เห็นบ่ว่าว่ามันน้อยไป
ย่อออก
อืมฝึกอีกโดน
เออ เรื่อยๆ กิน ลบปะเออไปเหรอ มาดันดอกเอาแม่ เอ้ย ขึ้นไปอูช่วยเว้อ นี่เหรอตั้งฐานหลัก
เนี่ย
เอาเมียสองบ่ได้เสียเปรียบ
เสียบเสียบเสียบไปทางนี้
เนี่ย เข้ามาแม่บัด เข้ามามึงเข้ามา
เว้ยมันยิงสองอ่ะเอาเส้นมารถกินก็เอาละ
กินดิบ กินดิบมึงเดี๋ยวไปฮอตแล้วบ่
สองไม่ได้นะ นี่
อืม
เอาละ
อืม
ไปฟ้องไหนไปฟ้องไหนมา เขากินแล้วครับ น่ะ
สลับดอกเลยเขาเขาฮอตบ่ได้เก่งสลับดอกเลย
สลับเลยบ่
ให้เขากินแล้วมึงเขาฮอตบ่ได้อีกคือเขา
ไม่ได้
แต่มึงสิถือสองตอนนี้
แน่มึง
แต่มึงยามไปมึงก็ถือสาม
ปรับปรับขึ้นมาหนีถึงสามเลยเนี่ย
อืม
ไปดีกว่า
เขากินเลย
เขากินแหละครับ
เอามันเพื่อกินกูอะ กินตัวไหนวะ
กิน
เอาแต่นี่สิเขาฮอตสอง ยิงสองนะแม่นี่
ว่าอู้ลืมเบิงมาหนึ่งสองโว้จับกินหอด
ว้าย
เอาละบาทเนี่ย
ฮอตดอกฮอตหนี
เอา
กิน
เออ
กินอีกนี่ไปใส่อยู่นี่
เอามากนั่นมาเตรียมขาตัวเนาะเออ
เออ
หน้าเขาตำกว่าย่างมา
กิน
มา
นี่มาขาดเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
เออขาได้นี่ล่ะ
<laughs> ไป
ไปเข้า
กินดิบมึงแท้ๆละกูอะ
เขาจับดาบแพ้อีกบัก
กินอีก
ไปอีก
กินอีก
มาพี่มาพี่ฮอต
แพ้ตัวนั่น
<laughs>
เอาไหม
กินมาใส่ได้ปะ
เอาดิ
เบิ่งดู
เออ
เอา
ได้แค่เสมอ
อืม
ทุกให้เขากิน
เออ แก้ได้เว้ย
โอ้
เกือบตายแล้ว
เกือบชนะเนาะอาจารย์เสือ
เก็บบึง มันมีเกต เออ
เอา หมู่บ้านได้กินกันบ่ลงเนี่ยพ่อใหญ่
โอ้ยอย่าว่า
เอาเสมอแหละ
อ้อยให้ซื้อดอกหำ
ปล่อยแก้วเอา ไป ไป
เปลี่ยนฟังบุกดีกว่า
ไปเปลี่ยนฟังบุก
เป็นสเต็ปใช่ไหมพี่
ถ้าได้กินของหวานอะไรเยี่ยมโอ้โหเลย
นี่แหละโล่งเลยนอนหลับเลย
ถ้าไม่ได้กินของหวานนี่ มันขาดเลย
อ้าวอย่าคิดโดน
ยางตัวขึ้นมาแถวตัวนี้ตัวนี้นี่
บ่เพิ่นสิล่มค่อยค่อยสิล่มอยู่ข่อยกิน มันบัดตัวไปแล้วฮะมันสิไปไส อ่า
เอาไล่กินเทียได้เลย
เขากิน
เนาะ ไล่กินเทียได้เลย
เอา
เทียได้เลย
เขาคือคำนวณพลาดมา
อืม
อืม
อยู่บ้านลอยไห้เสือ
อ้อยแบบว่า
ว้อยแล้วดีใจครับอาจารย์ร่วม
ดีใจ
มื้อนี้ถามเรียนเลยโอ้ยมาทำไม โอ้กินขังไว้
กิน ใกล้ๆนี่
เอาเลยแหกขา
เขากิน
เขาฮอตหรือมึงหาขาแล้ว
ตามเพิ่น
รักไว้ใกล้ๆ
เอาฮอตกินได้เขากินได้น่ะเขาตาพี่
บ่มันเขากิน
เขาตานี่ไม่เขากินแท้
เออเขาตอนนี้เราจับกินสองเออ
นี่ละเนียน
กิน
แล้วกิน
จับกินจับกินนี่
บ่เพิ่นสิจะรับดอก ไว้ไปหันละ
หนีอยู่นะ
ไปไปไปหันละเออ กิน
เอาลืมเบิ่งหาม
ให้มัน
จับกินอีก
กินโอ้ ไม่เสือ
โอ้
โอ้ดี
เก่งอยู่งานบ่ได้หามเกินกัน
ยังก่อน เอายัง
เบื่อ
เอาเอามา
เว้ยได้ชนะเลยเนาะ
โอ้ยจะได้เกิดยังเนี่ย
นี่บักนั่นใต้กินกินกับกล้วยดิบไปแล้วบักสั้นๆเลย
กินกล้วยดิบอ่ะ กินกล้วยดิบ
แม่งไงกินกับบักเผาอันนี้แม่แม่งการบักเผามันจังไรอยู่
กัดไม่เข้านั่นน่ะ ที่แรกกัดไม่เข้าเอามีดมาไล่หั่นใช่ไหม
แม่งกินกับบักเผาเลย มันเผ็ด
ไป
มันสั่นแรงยี่หลีดิ
ยาเนี่ย
เนี่ยฮอต
ไปฮอต เอาถึงสองเนี่ยอาจารย์
เอาแม่มึงแง่ไหมเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่กินแล้วไม่กินน้ำเขาเลย
สามตัวเนี่ยเนาะ
สามเลยแง่ไป
ว้าย
เนี่ยพี่แต่เมื่อกี้
โอ้ยเดี๋ยวน้อยๆมันสิกินกับเดียว
หนึ่งสองสาม
เออ
แม่มครับผม เขาฮอตอีก เขาฮอตไปเกี่ยว
คนแม่เหรอ
เออเอา
เยี่ยมเงี้ยวมังเจ้ง
เขาฮอต
นี่เนาะ โอ้คนตัดสายไปกินแล้ววันน้อยเนี่ยอยู่นี่วะ
เขาว่าได้นี่ว่า
อ้าวพี่แหลมไม่อยู่ดี
อยู่หันดีแล้วฮอต
ต้องหันนี้เรานอนพุ่นที่หลัง
อืม
นะ
ฮอตออกมาเอา
เอาดีล่ะ บ่ฮอดอ่ะ
ขึ้นไปยังหมองเก่า ออกในแม่ฮอตบ่ออกตาย
ออกไปยัง
หาแล้วนะหารถเออ
คือเขาหลอกก็ได้ เออ
นี่ทับสายแปดนั่น
อุตส่าห์ตั้งใจดูเล่นอ่อนเกิน
โอ้ยพี่เสืออ่อนอยู่แล้ว อาศัยเหมือดเขาซื้อขั้นเหรียญกันได้
เออ
อุตส่าห์ตั้งใจดู มันคือหรอก
เอ้ยเอ้ยอย่าเดินไปทัวร์นี่เหรอเออ โอ้อ่อนครับ เดี๋ยว เดี๋ยวได้เกมนึงอ่ะ
เดี๋ยวเรายังกันนั่นเนี่ย
ไม่ยังเล่นเอายัง
เอา
เดี๋ยว
น้ำเรื่องๆไปละ
เล่นเอาบ้านเอาเมือง